ดูขอบคุณ
ขอบใจ
ขอบพระทัย
เธอแล้วก็เธอแล้วก็เธอมา
เอาละครับสามประตูนี้จับขยกโยกมาโก้
โก้โก้
โก้
ฮิกาเดชู
ฮิกาเดชา
ฮิกาเดชู
ฮิกาเดชา
ฮิกาเดชูจ้าจ้าจูจูจ้าจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้า
เด็กชายพัชรา
พา เพ หรือเจ้าน็อตธเนศ แสงทองกองกลางปิดลีกที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ โอ้โหดูครับเจ้าน็อตครับ หลุดมาเจอต้องบอกว่าจังหวะแรกของเจ้าโอครับกิตติคุณให้มาครับแอคซิสมาเจ้าน็อตจะยิงสวนครับโอ้โหกำมลครบอยู่เลยโอ้ผู้เล่นส่งได้กี่คนครับต้องบอกว่าส่งได้ทั้งหมดอ่าสิบแปด steal ได้สองเนี่ยรวมเป็นยี่สิบคนนะ
ครับผม
เนี่ยเราจะเรา steal ในรอบสิบทีมด้วย โอ้โหเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างมาราธอนนะสามวันเต็มๆตั้งแต่รอบหกสิบทีมและวันนี้ที่สำคัญ
ก็เถอะ โอ้เอาละครับมาสามประตูนี้นี่ครับอีโบะไม่แล้วฝั่งโน้นเอาละครับโยกมาครับสามประตูของคิงสิงหนาถ
นี่ครับเวลาเวลาตอนนี้เที่ยงคืนแล้วดูครับผู้ชมทางบ้านยัง สามหมื่นสองพัน คนดู
เอาละครับขอบคุณ
ขอบใจ
ขอบพระทัย
โก้ โก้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 
ไม่กล้ากระโดดข้ามปลายแล้วสิมึงอะ ธเนศแสงทอง โอ้นี่คือหนึ่ง หนึ่ง ผู้เล่นของไทยถาวร ที่ได้การฝึกจากสโมสรไทยไปนะ
โอ้เอาแล้วครับวันนี้ ไทยถาวรหรืออีโบพิฆาตแล้วผู้สินครับส่งสัญญาณทดเวลา สองนาที
เอาครับมาสองนาทีต่อจากนี้ไปครับ
เอาแล้วครับวันนี้โอ้อีโบพิฆาตครับไทยถาวรจะล้างแค้นในวันนั้นได้หรือไม่
วันนั้นครับที่พัทยาครับเป็นทางด้านของพี่ปืนแอนเวลไนท์ครับที่เก็บชัยชนะไปได้
เงินล้านเหมือนกันเอาของในด้านพี่ปืนแอนเวลแล้วก็เวลไนท์
โอ้เอาละครับย้อนมาครับสำหรับด้านของแบงค์ครับผลเฮียแล้ว
เฮ้ย
ยังอยู่
ให้มาที่นี่นะครับแองกี้เบิร์ดเข้าขวาแล้วไหลเฮ้ย
ยก
แพะ
ดีด
โก้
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 โก้ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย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  เฮ้ยกองหลังขึ้นมายิง
โอ้โหกิตติคุณครับพาวงครับ
โอ้โห
โอ้แม่งดีจริง
ๆโอ้สามศูนย์ครับนี่ครับบังโอ กิตติคุณพาวง ร่างทองซะเหลือเกินครับดูครับสมองล้วนๆโอ้
ไม่ต้องครับน้ำหนักครับมาเน้นดีดให้ตรงอย่างเดียวพอ โอ้โหอะไรครับนี่ครับมาต้องบอกอย่างนี้ครับ ว่าก่อนหน้านี้นี่ทางด้านของพี่ปืนเวลไนท์นี่อูไปกดกันทางด้านของสจเปียกมาแบบว่าเต็มเต็ม steam เลยครับ
โอ้โหเอาครับไปกดมาแบบเต็มมาที่แม็กเชดเอาละครับย้อนกลับมาที่ด้านของแม็กเอก็ตัวนี้ว่าไงกับชากลากแล้วหนีตีมาใหม่โยกซ้ายเข้าหยาบขวาและตัวนี้อยู่ที่ด้านของนี่นะครับไทยถาวรขึ้นมาทางด้านของแม็กเอ
แล้วก็
เรียบ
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 โล โอ้แมงโคชัว
นี่แหละครับ เมสซี่ วชิรพงศ์
สุ เบ
เอาละครับนี่ครับมาอิโบะพิฆาตครับขยับนำห่างมาเป็นสี่ประตูต่อศูนย์แล้วจ้า
โอ้โหอะไรครับนี่ครับสามประตูนี้ครับไปกันต่อเริ่มเรื่องกันใหม่ครับแทงบอลมาหน้าของจักรพลผู้ช่วงครับ
เอาครับจักรพลครับฝากมาใกล้ๆครับขยับมาใหม่ตัวนี้ครับเล่นสั้นๆมาที่เหลือฟิต
เจ้าใหม่ธรรมรัตน์แว่นมณีอดีตนักเตะนักกีฬาจากไทยอาร์มี่และที่เข้ามางัดทั้งงัดทั้งงัดให้มานอตพัชรา
แล้วก็
ให้ใหม่
ธรรมรัตน์
เฮียแล้ว
เรียบ
โก ยิงทีมเก่า
สำเร็จ
ร้องไห้ไม่ไม่
ไม่
ไอ้ไร
ดีใจอะไรเลย
ยิงพี่ปืนไม่ไม่ ยิงแล้วมึงเศร้าเหรอพี่อะไร
โอ้
โอ้
นี่แหละครับมาความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาฟุตบอลเดินสาย
เอาละ นี่แหละครับเจ้าใหม่นะฮะอดีตนักเตะนี่ขาแข้งก็ต้องบอกว่าอยู่กับพี่ปืนมายาวนาน
อ่าฮะ
วันนี้เปลี่ยนสีเสื้อ
ครับ
โอ้โหนี่ครับมาในนามสมอเรือพิฆาตไทยถาวร
อ่าฮะ
โอ้โหกดประตูทีมเก่าเป็นที่เรียบร้อย
นี่ครับนี่ครับเปลี่ยนสีเสื้อมาใส่สีดำพอมาเช้าสี